ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຂຸສຸຄົນ ມາພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວ ຄືເກົ່າຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີອາຫານແລງ ວ່າຊິລອງມາແກ້ມືມື້ນີ້ ມາພົບພໍ້ກັບຊຽນແອຄືເກົ່າ. ເດ້ ຊຽນແອກຳລັງຈອບ ດຽວຊິໄປອອຍທາງນັ້ນ. ມາລຸ້ນຕິດຕາມນຳກັນ ແກ້ມື ແກ້ມື ມື້ນັ້ນຜິດພາດຫຼາຍມື້ນະ. ມື້ນັ້ນພາກັນໄປລົງໄປກວນມັນກ່ອນ ໄປອອຍມັນ ມັນບໍ່ອອກມາ. ມາມື້ນີ້ລອງເບິ່ງເນາະ ລຸ້ນນຳກັນເດີທຸກຄົນເດີ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ລຸ້ນໆນຳກັນ ໃຈເຢັນໆເດີທຸກຄົນເດີ. ອອຍເບິ່ງຫຼາຍບ່ອນກ່ອນເນາະ ເບິ່ງວ່າມັນຊິຂຶ້ນບ່ອນໃດ. ຊຽນແອຈອບຢູ່ເນາະ ຈອບໆ ມອງຈ້ອງມອງໆ ດຽວເບິ່ງ ຄັນບໍ່ໄດ້ປາກໃຫຍ່ໆ ແມ່ນເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ຈະເປັນປາໄນກັບປາຕະພຽນ. ຫັ້ນເດ ຫັ້ນເດ. ຊຽນແອຍິ້ມເປີຍໆ. ສຳລັບຂ້າງໆບໍ່ກໍຊິເປັນຕົ້ນໄມ້ໄລຍະຍາວເນາະ ຈະເປັນຕົ້ນພ້າວ. ສຳລັບຕົ້ນພ້າວນີ້ກໍສະເລ່ຍອາຍຸກໍປະມານ 30-40 ພຸ້ນນະ. ຫາກໍປູກໄດ້ 2 ປີ ປີນີ້. ສຳລັບຕົ້ນພ້າວກໍເປັນສີມືຜູ້ຂ້າເນາະ ໄດ້ປູກລຽນກັນມາເລີຍ ຂອບບໍ່. ຕໍ່ມາກໍເປັນຕົ້ນກ້ວຍເນາະ. ສຳລັບຕົ້ນກ້ວຍນີ້ເປັນສີມືແມ່.
ມາ ວ່າຈະໄດ້ຊຽນແອ ຄືຢູ່ບໍ່? ໝາຍໜຶ່ງໄປແລ້ວເນາະ. ລຸ້ນ ລຸ້ນ ລຸ້ນທຸກຄົນ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ຍຶກໆຍັກໆຢູ່ບໍ່? ຮະ ຄືຢູ່ບໍ່? ຢ່າວ່າໄດ້ທ້ອງແຫ້ງ. ບໍ່ເອົາໄດ້ແບບມື້ນະ ໄປກິນຕົ້ມໄກ່. ມາ ມາ ມາ. ຄືບໍ່ຍຶກ ບໍ່ຍິກ. <laughs> ມັນຊິບໍ່ໄດ້ໃຊ້ວິທີໃໝ່ບໍ່?
ວ່າທີ່ສຸດທັນ ຂຶ້ນຢູ່ຫາໂຕ.
ບໍ່ຍຶກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມິດຊິມິມ. ເອົາມາ ເພິ່ນໄດ້ຕອມຕີນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຊູນຕີນຢູ່ບໍ່? ຕຳຢູ່ບໍ່? ຢ່າວ່າໄດ້ ປາປານິ ປານິໜ້ອຍ <laughs> ຕຳກໍໃຫ້ມັນແມ່ນແດ່ເນາະ. ປົກກະຕິປາໂລປາຍມັນຕ້ອງກວ່ານີ້ນະ ຄັນມັນຕຳ.
ປານັ້ນບໍ່ແມ່ນ ປາໄນ
ບໍ່ແມ່ນປາໄນບໍ່?
ບໍ່ ປາປາກ ປາຫຍັງ ປາແດງໆ ປາ
ປານິນ ປາແດງ
ປານິນ ປານິນກໍເອົານະ ຕົວໃຫຍ່.
ມາລຸ້ນນຳກັນ ວ່າຊິເປັນປາປາກຫຼືປານິນ ຫຼືວ່າປາຕະພຽນເນາະ. ແຕ່ສຳລັບນວນຈັນນີ້ບໍ່ເຫັນດົນລະ ໜ້າຈະເບິດລະ. ບໍ່ນີ້ຈະປ່ອຍຢູ່ສາມປະເພດ ຈະມີປາຕະພຽນ ປາປາກ ແລ້ວກໍປານວນຈັນ ປານິນນີ້. ພໍເນາະ. ໂອ້ຍ ແລ້ວກັນ ແລ້ວກັນ ບໍ່ໝານຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ທ້ອງແຫ້ງຢູ່ລະ. ບໍ່ໝານຄືປາດຸກເນາະ. ອັນນີ້ ມາງຽບແທ້ ບໍ່ປະມາດແຕ່ປານັ້ນເນາະ. <laughs>
บ่ถือว่าปลาแดงๆบ่ถือ
มาใกล้ๆมาใกล้
ก็ช่างขัดปลาแดง
โอ้ยมีแต่ปลานิลน้อยพี่น้อง บ่หมานบ่หมาน
บ่ทันเชยบ่
ปลานิลเนี่ยปลาเนี่ย
มันนะมันบ่ได้แดงนะ
ไม้ที่สองไม้ที่สองมาลุ้นนำกันเด้อ อ้าวเงียบเงียบเงียบขนาดเนาะ ไม้นี่ก็ได้ มันบ่อยากคือบ่อยากคือ เป็นจะได้เยอะๆยากอยู่บ่ในมือ เอาข้างนี้ได้เสียน
มันได้แรง จังว่าแลนค่อนกลุ่มเลย
จะ
มันบ่ออก
อย่าแต่เอาบ่อยู่แม่นี่
ฮะ
เฮ้นี่
มันขาดฮะ
บ่แล้ว
มันปีนเอาวะ
เออ ปีนเผามันโตใหญ่ ลุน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  มาเกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนตอมตีนดีๆ จิกแน่นๆ แต่ก็บ่ยึกบ่ยาก สิบ่เวบ่ ข้อนี้ก็ ความยาวก็ประมาณ 17-18 เมตรเนาะ ความกว้างก็ตกอยู่ราวๆ 2 เมตร 5เนาะ แต่สำหรับน้ำนี่บ่เลิกเนาะน้ำเพียง หัวเข่าประมาณ 60-70 เซน
แม่นบ่17แม่น มันถึงเช้านี่
มาตอมดีๆตอมดีๆ
มันกินแบบตรงมา คนนี้น้อยบ่แรงคนกุบ
<laughs> มันแต่ปลานิลเนาะ ปลานิลลงใหม่ มันก็คุ้นอยู่ที่เนาะ คือพวกนั้นละหัว เอามา ตอมคักเลยเนาะ
หืม ไข่สองหน่วย
เป็นจะได้ เป็นจะได้ อุ้มยุ่ม เด้ ปีนมาไปเบิ่ง ตัวนั้น คืออยู่เด้ ปลานิลมา
ปลานิลคือเก่า
ปลานิลบ่เนี่ย อุ้มอยู่ มีแต่ปลานิล ปลานิลแพบ่ค่อยใหญ่คือปลานิลมันเนาะ ปลาปล่อยปีนี้ซุ่มน้อย วิถีชีวิตคนเลี้ยงปลาพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าสิได้ร้อยทุกครั้งเนาะ ถึงสิแม่นของใส่ไก่ นอกจากเฮาจะโปมเอา จะได้ขึ้นมาก็ยังบ่อยากเข้ากระถางเนาะ <laughs> นี่แล่นออกอยู่เนาะ นี่มันไข่หรือขี้
ขี้ ไข่ ขี้สด มีไข่อยู่แล้ว
ปลานิลแพนี่ ปลาหมอน่าจะดีกว่าเนาะ น่าจะเนื้อหลายกว่า อ้าว ไม้ที่สาม ไม้ที่สาม หม่องเก่า มา มา เป็นจะได้แล่นขึ้นเผาอยู่บ่ คนกลุ่มนี่บ่แม่นติ <laughs> คือเก่า คือเก่าพี่น้อง
ไม้คือจอม ตัวไม้ใหญ่เติบนะ ลอยเนาะ
ติดปลาตะเพียนมา <laughs> บ่ใหญ่ปานใดปลาตะเพียนตัวนี้ ไซส์ธรรมดาแต่เนื้อก็จะหลายกว่าเนาะ เนื้อจะหลายกว่าปลานิลนะ ตึกยากตึกซ่าเนาะ ส่ำเอาปลาอยู่ห้วยกับอยู่เซ <laughs> บ่หมานบ่หมาน ปลาโตใหญ่เนาะมื้อนี้ คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอายากเติบเด้อ มันสิไปเกือปลาดุกคือเก่าบัดนี้ สรุปปลาดุกบิ๊กอุยเฮานี่ก็ระยะ 2 เดือนปลายเนาะ จากเฉลี่ยเกือบๆ 3 พู้นแหละ เกือม่วนได้เกือปลาดุกพุ้นนี่ ปลาดุกกับปลาหมอเนาะอยู่นี่ นี่บ่พี่น้อง ความสุขของคนเฮามันอยู่ที่นี่ เฮาได้เบิ่งได้แยงสิ่งที่เฮาเลี้ยงเนื้อเกือจูนไว้ มันเติบใหญ่ขยายโต มันเฮ็ดให้เฮาใจเฮาฟู เฮ็ดให้เฮามีความสุข ส่ำต่ออายุพู้นแหละพี่น้อง ปีหน้ามีแผนเนาะ หลังจากปลายฝนไป เข้าช่วงต่อระยะต้นหนาวเนาะ มีแผนจะเฮ็ดคลองใส่ไก่ระบบหมุนเวียนเนาะ จะทดลองเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใด ลุ้นติดตามนำกันเด้อ จะเฮ็ดในพื้นที่นี่แหละ ลองเบิ่ง ได้ยินแต่เพิ่นว่าปลามันจะใหญ่ไวเนาะ ปลามันจะบ่มีความเครียดเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลุ้นติดตามนำกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กด follow แหน่ and subscribe คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ